สวัสดีจ้า วันนี้หน้าร้านเสริมสวยพิสุทา ก็มีการเกี่ยวข้าวแล้วจ้า วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ข้าวก็เป็นสีทองเบิดละพี่น้อง เฮ็ดนาก็ง่าย เก็บเกี่ยวก็ง่ายจ้า ใช้รถเกี่ยวเบิ่งติล่ะ เลิศๆ ประเทศไทยชนบท เกี่ยวข้าวสะดวกสบาย เดี๋ยวนี้มีแบบว่า เฮือนไผเฮือนมันเหรอเนาะ หลังคาละหนึ่งรถเกี่ยวข้าว มันก็จะเป็นหลังคาละหนึ่งรถเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง รถไถนาก็เหมือนกัน แต่ละเฮือนก็เปลี่ยนจากควายกลายเป็นควายเหล็กหมดแล้วค่ะ รถเกี่ยวข้าวก็หลังคาละหลังไปแล้วมั้งคะตอนนี้ เพราะแต่ละตำบลเนาะก็จะมีคูโบต้ามาเปิดอะพี่น้อง ชนบทไทยแลนด์อะ พอมีกิจกรรมของโรงเรียนของ อบต. คูโบต้าก็มีส่วนร่วมเยอะแยะ การสร้างอาชีพเนาะ แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ พี่น้อง เอาล่ะ จังซี่ก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การเกษตรบ้านเราจะได้เจริญนะพี่น้อง แต่ก็ต้องรู้จักแปรรูปเจ้าของเนาะ ขายแต่ข้าวซื่อๆ ราคามันก็บ่ได้ได้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดสิได้เพิ่ม หาเครื่องสีมาสีเองแล้วก็แพ็คถุงขายออนไลน์จ้า ให้ลูกหลานทำ อุ้ยสวยมากเลยเนี่ย ตรงเนี้ย หน้าร้านเสริมสวย พี่สุธาพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ตัดผมไปแล้วหนึ่งหัวจ้า ตัดไปแล้วหนึ่งหัว วันนี้ก็จะพาเลาะมาจอบดูหน้าร้านกัน ดูเขาทำอะไรกันพี่น้อง เกี่ยวข้าว โอ้ ใกล้ตรงนี้ก็มีเสียงเพลงเข้ามาเลยนะคะ กระเถิบออกก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ พี่น้อง ทุ่งรวงทอง เป็นสีทองหมดแล้วจ้า ว้าย มดแดง นี่ มดแดงพากันมาเฮ็ดฮังอยู่ในต้นอันนี้พี่น้อง ต้นอันนี้เกาหลี เขาเรียกต้นอิหยังเกาหลีแหม เอามาปลูกก็ชื่อมันก็จำบ่ได้บัดนี้ อ้าว ต้นไม้ใหญ่ๆ ก็บ่มาอยู่สู มาอยู่ใกล้ๆ กระเทยนี่แหละ มดแดงเนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ และในเพจพิสุทาบิวตี้ซาลอน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า